บ่อยคุณพ่อคุณแม่ของเฮาฟัง ท่านเทเล็กท่านเทน้อยมันก็รวบรวมกันไว้คือฝนตกดินนี่แม่เอ้ยลิ้นบดมือบดขึ้นน้ำไปยังออกแกงอันนี้เฮาท่านเทเล็กเทน้อยผสมประสานกันไว้เพื่อพ่ายภาคนาอันพ่ายภาคนี่ก็คือถือรางวัลที่น้องถือเลขผู้ถือเลขแล้วเพิ่นว่าพลาเพิ่นบุญเพิ่น กันบ่ถือเลขถือเบอร์เฮาท่านสะสมไว้แต่ละเพิ่นจึงเอิ้นว่าท่าน เอาล่ะมื้อนี้พวกพี่น้องตั้งใจแต่งกองบุญ สารทุนสินจับออกทางการกาบางอนาคตาผุนไพรุ่นผาดใหม่ ถือตามหลักการไว้เจตนาว่าแล้วใจตั้งต่อท่านแสดงว่าพวกท่านบำรุงศาสนาพุทธอีกประการที่สองคือทำบุญอุทิศปากธรณีไว้ตรงผลบุญไปให้ผู้เราตายไปเพจิตตั้งไว้อันที่เกิดยอมรู้พระคุณท่านบ่ร่วงไป บุพเพจิตยอมระลึกขึ้นได้จะสิทุกข์หรือสุขอันว่าคนกับผีบ่เห็นกันได้ตายแล้วไฟเผาถึงกองฟอนทอนคุณจากวิญญาณผู้พุ่นที่ไปดีอยู่ใสสติความระลึกได้คือประสาททั้งหกเกิดสังวันพอเห็นว่ารูปกายเฮานี่ต้องมีเวทนาแผ่บ่พัดแปรเปลี่ยนเปลี่ยนสัญญาเปลี่ยนให้รู้ตามเรื่องบนเป็นสังขารคนกับเส้นธาตุสี่เป็นหลักคือดินน้ำลมไฟประกอบร่วมกันไว้ไผทุกข์จะน่าบวชเห็นกระบวนหักสินายเกิดแก่เจ็บตายบ่มีไผสิพ้นสิไปหมนบอนใดบอนเฮาสิพ้นได้ก็คือลูกหลานเหลนกับกุศลผลท่านต่อไปภายหน้าส่วนว่าดังไกลของเราก็สูญเปล่ามีแต่ละลูกเต้าเขาสิแย่งทรงสการผู้รู้จักกับคุณท่านแสดงว่ากตัญญูคือมาโนผู้ฟังเกิดมาต้องควรรู้คิดบำรุงอดีตการเข้าตนพระอุปถัมภ์เลี้ยงถนอมเมาจนว่าใหญ่ผู้ที่ทำได้ควรรู้กับจังดีการตอบแทนการตอบแทนท่านนี่คือหนึ่งยำสลาสองกำยำเล่าละอย่าเข้าไปเร็วแนวที่แทนคุณท่านแนวที่แทนคุณท่านต้องทำบุญลงตรงตามพระพุทธองค์เพื่อเรื่องเหตุอยู่ระบุระบุไว้อย่างจริงคนว่าศาสนาพุทธคัดและบ่แปรผันแล้วแต่บุญพ้นกรรมสีทรงนำมาพอจะได้ย่อมาอ่านว่ากรรมดีกรรมชั่วกรรมทรงตัวที่แล้วคนว่าเป็นส่วนแก้วตามคนลำแรกใครทั้งดีต้องแน่ไปเกิดสุคติหากพระธรรมเร็วตามก่อกรรมเอาไว้กรรมที่มามองใหม่สวยกรรมจุติย่อมพิบาลคนสิสีลงบ่อเพนแดงพอจะกาได้แห่งหอบดาบแรมเลาวิจะกุมนรกเสียน้ำกำใจอุบัติไปเป็นเสือเปโตพวกปีกจังสังเกตได้ดูผู้วันต่างส่วนบุญว่าผู้ตายเป็นผู้ที่ลำบากเพียงใดไปสวรรค์นรกว่าพี่ผู้ใดหูจักจะไปทนสู่กรรมดีกรรมชั่วตายแล้วมีจริงจริงบ่มีมือว่าสิมาแนวที่ภาพไปนาธรรมธาตุทั้งเจ็ดคือพอมั่งจิตตังสียังพ้นไปนาแนวที่ภาพนี้ผลคือทำบุญหายากอุทิศทานอยากน้ำลุกพื้นตรงไป จักสิได้บ่ได้บางคนอาจกังขาเช่นบิดามารดาลูกเมียของเจ้า บุญที่เฮาทำขึ้นหมายท่านหาทานตัวอย่างท่านมือนี้พระสงฆ์เจ้ารับไปผู้ที่ได้เป็นข้าบังสกุลผู้ทำบุญย่อยกพระสงฆ์รับเอาไปเกี่ยงบ่จะเสียมหรือผ้าอาภรณ์จากยาบัตผู้ตายหลุดบ่ได้ย่อให้แก่พระสงฆ์ท่านถวายท่านเพิ่นก็บอกโป้งโป้งถึงว่าอิมานิมายังพันตีภิกขุสังฆสะโอโนสยามะสาธุโนพันตีอิมานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังที่กระตังหิตายะสุขายะแปลว่าข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายพระทานกับพระบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความสุขของข้าพระเจ้าทั้งหลายเถิดตกลงของท่านนั้นพระสงฆ์เอาไปเรียบเปรียบให้ฟังในอายผู้ตายใดจำใด จำใดผู้ตายใดจำใด ได้บ่ แต่ว่าท่านไปเกิด มันไปเกิดแล้วก็ย้อนขึ้นมาหาผู้สร้างผู้เฮ็ดคือเก่า พี่น้องเฮาบ่ว่าจังหวัดสกลบ่ว่าจังหวัดใดก็สร้างภาคอีสานเฮา ภาคกลางภาคตะวันออกถือศาสนาพุทธเบิด คันถือศาสนาพุทธแล้วก็ถือตามหีดขีดตามข้องหีดสิบสองข้องสิบสี่ เฮ็ดตามหีดบ่หลงบ่ลืมประเพณีอีสานเฮาคือหีดสำคัญที่สุด หีดเดือนหนึ่งหีดเดือนหีดเดือนหนึ่งบุญหยัง หีดเดือนหนึ่งบุญเข้ากรรมเดือนสองบุญคุณล้านเดือนสามบุญกจีเดือนสี่บุญพวิต ฮอดเดือนห้าเดือนหกเดือนสิบสองฟังศาสนาพุทธ